นี้มีลายอะไรบ้างที่มันประมาณ 2 มิลนะลายที่ 2 ลายซีตองตันที่วันนั้นจัดลายซีตองตันไปเขาบอกว่าเขาอะใส่ติดคอเลยออกกำลังกายวิ่งตีกอล์ฟเล่นเกมกิจกรรมอะไรต่างๆใส่ลายนี้ติดคอตลอดไม่เคยถอดใส่นอนด้วยนะคะเป็นสร้อยลายที่ผมสามารถใส่นอนได้แล้วผมก็มาเปลี่ยนเป็นลายเดิมนะคะลายนี้แข็งแรงตันนะคะตัวเรือนนะคะมีเห็นไหมคะเขาตะไบเหลี่ยมตรงนี้เพื่อให้เล่นแสงสวยงามเล็กหน้าแคบมากๆนะคะเส้นนี้หน้ากว้างนะคะก็อยู่ที่ประมาณเนี่ยแหละค่ะ2 มิลโดยประมาณเช่นเดียวกันนะคะประมาณเส้นเดียวกันนะสองลายแล้วนะลายนี้แล้วก็6เสาตันนะ ลายต่อไปเกล็ดมังกรพรีเมียมนะคะเกล็ดมังกรพรีเมียมนะคะเกล็ดมังกรพรีเมียมลายนี้ค่ะงานนี้พรีเมียมสั่งทำนานถึง2 เดือนไม่มีช่างคนไหนทำนอกจากช่างคนนี้คนเดียวที่สามารถทำได้และเป็นงานขึ้นมือไม่มีร้านไหนลงลายนี้นะคะไม่มีร้านไหนลงลายนี้และน้ำหนัก3 บอแล้วยิ่งไม่มีใหญ่เลย volume ต้องมีเยอะมากถึงจะยอมทำให้นะคะพูดขอแล้วขออีกถึงจะทำให้นะอันนี้นะแล้วลายนี้มันมีทำมาเป็นแบบ4 องค์ด้วยนะเชื่อป่ะนะคะมันลดส่วนลดค่ากำเนิดอีกนะ 10-15% มาดูอีกทีหนึ่งหน้าร้านนะคะเดี๋ยว3 บาทจะไม่ได้จบนะคะถ้าคำนวณทุกคนนะอันนี้คือ3ลายแรกต่อไปค่ะลายที่4ว่าสรวิทย์แบบตันค่ะสรวิทย์แบบตันลายนี้นะจะใหญ่กว่า6เสาตันเล็กน้อยอ่ะซอเทียบให้ดูจะใหญ่กว่า6เสาตันเล็กน้อยใหญ่กว่า6เสาตันเล็กน้อยนะคะนะแล้วก็ลายนะคะ four twin ค่ะ four twin ลายนี้จะมี2ลายนะคะอยู่ในเส้นเดียวกันเห็นไหมคะ2ลายอยู่ในเส้นเดียวกันเป็นงานถักทอที่มีความยืดหยุ่นดีมากใส่นอนได้ใส่ไปทำกิจกรรมได้นะคะ2ลายนี้4ลายนี้เอาง่ายๆสวย <laughs> กี่ลายแล้วเนี่ยเพิ่งนะเดี๋ยวให้ดูก่อน1 2 3 4 5 5ลายยังไม่จบมีอีกเป็น10ใจเย็นๆ3องค์มีอีกเป็น10นะรอแป๊บรอแป๊บนะ ลายต่อไปลายนี้ปล้องอ้อยปล้องอ้อยห้อยได้3องค์น้ำหนัก3บอและลายหวายสอดไส้ค่ะหวายสอดไส้นี่ดียังไงคือมันเป็นสร้อยคอลายหวายอย่างที่เพื่อนๆรู้จักกันแต่มันมีไส้ที่ยัดเข้าไปข้างในอีกเส้นหนึ่งเห็นไหมเห็นไหมเพิ่มความเหนียวดีมากลายนี้ให้ดูเลยงอได้แบบไหนงอได้แบบไหนให้ดูนะอันนี้น้ำหนัก3บอนะ3บอแบบนี้ค่ะงอได้แบบนี้เลยแล้วมันสามารถกำอย่างนี้ได้เลยนี่ลายนี้นะคะอย่างนี้เลยนะค่ากำเนิด1,000 กว่าบาทโทนะคะถูกมากนะแล้วก็จัดโปรลดให้ด้วยนะที่มาจากที่หน้าร้าน 10-15% ซอลดให้ได้ไม่มากนะเพราะว่ามันถูกมากอยู่แล้วนะคะถ้าเทียบกับร้านอื่นๆที่เขาขายแบบสร้อยคอเซียนพระแล้วยิ่งถ้าเป็นงานสั่งค่าแรงเขาจะมาแพงกว่าลายที่เป็นปกติทั่วไปอยู่แล้วนะแล้วต่อไปลายกระดูกมังกรเหลี่ยมนะคะลายนี้เป็นลายที่ติด1ใน3ที่เป็นลายที่ขายดีที่สุดของที่ร้านมันจะเป็นไซส์แบบกลางๆแน่นๆมีความแมนแมนดูดีนะไม่เล็กไม่ใหญ่เหมาะกับพระตั้งแต่หลวงปู่ดูเสมานะคะทรงกลมนะคะหรือแม้กระทั่งไซส์ใหญ่ก็ยังสามารถใส่ได้แบบไม่น่าเกลียดยังเห็นของแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ใหญ่เวอร์ถือว่าเป็นลายกึ่งตันแล้วกันนะไม่ใช่ลายโปร่งนะไม่ต้องกังวลแต่ว่าถ้าเอาโปร่งมันจะเป็นลายนี้ค่ะแต่ก็ยังไม่น่าเกลียดค่ะเพราะว่าลายโปร่งนี่ซอไม่ได้เอาแบบโปร่งแบบจัมโบ้เวอร์วังมานะคะลายนี้คือลายแปดเสาค่ะแปดเสาโปร่ง นะคะลายแปดเสาโปร่งซอเทียบกับลายกระดูกมังกรเหลี่ยมให้ดูค่ะนะคะเห็นไหมคะไซส์จะดูค่อนข้างต่างกันเกือบจะครึ่งนึงแต่ว่าจะค่อนไปทาง ประมาณ 60-40 แล้วกันนะคะนะกระดูกมังกรเหลี่ยมแปดเสาโปร่งนะคะทวนอีกทีนะแล้วก็ลายนะคะหวายสอดไส้นะแล้วก็ลายอันนี้สำหรับคนขี้แพ้ขี้รำคาญนะคะหรือว่าระคายเคืองง่ายนะคะก็จะเป็นลายนี้ปล้องอ้อยนะคะเป็นลายที่ต้องบอกว่าใครมองว่าใส่แล้วแก่ซอบอกเลยไม่จริงนะพอใส่ขึ้นคอแล้วมันลื่นผิวมันดูชิคดูเก๋มีความขัดมันเงาใส่แล้วลื่นจริงๆใครยังไม่เคยลองมาลองเปิดใจลองทดลองใส่หน้าร้านดูดูไม่แก่ค่ะสวยดูดีเลยแหละนะอ่ะตรงนะดูไปเรื่อยๆกดให้กำลังใจซอกดแชร์ให้ซอด้วยลายนี้นะคะลายสรวิทย์เวอร์ชัน2ซอให้ชื่อเป็นสรยุทธ์หรือสันติก็ได้แล้วแต่ whatever you want to call นะคะอันนี้นะแล้วแต่เลยลายนี้สวยค่ะใกล้ๆเคียงกับแปดเสาและใกล้ๆเคียงกับเบนกลมแล้วก็ใกล้ๆเคียงกับลายสรวิทย์นะคะดูความแตกต่างแปดเสาโป่งกับลายสรยุทธ์แล้วกันนะคะความสวยนะคะมาสูสีสูสีกันเลยแต่เอาใหม่ไม่ซ้ำใครต้องเป็นลายสรยุทธ์นี่แหละนะคะนะนะคะลายต่อไปลายนี้โปเตก้านะคะโปเตก้าลายนี้นะคะเป็นลายที่น้อยคนจะกล้าใส่แต่บอกเลยพอใส่แล้วมันจึ้งจึ้งจริง คือขอบด้านข้างมีความนูนทับลายตรงกลางพอใส่กับพระแล้วพระดูมีอะไรทันที ดูมีอะไรทันทีนะคะ สวยมากเป็นลายที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับ3ลายนี้สเปคนี้นะคะ ความใหญ่พอๆกันนะคะ ถือว่าใส่แล้วพอเห็นของแต่ไม่ได้โปร่งเวอร์วังจนน่าเกลียดนะคะเป็นลายที่ไม่ได้นำให้ใส่นอนนะแต่ใส่ออกงานแล้วจึ้งจริงๆนะคะ ต่อไปค่ะลายยอดนิยมอันดับหนึ่งของที่ร้านที่ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าถือว่าเป็นลายแรกๆของคนที่หัดห้อยพระแล้วไม่รู้ว่าอยากจะห้อยลายไหนหรือว่าจะชอบลายไหนก็ยังชอบลายนี้คือลายเบนซ์ห้อยได้3องค์นะคะลายเบนซ์ห้อยได้3องค์นะคะเป็นลายมาตรฐานนะคะ แล้วก็ถ้าชอบลายแบบ detail แน่นๆจัดๆอยากให้แบบพระดูมีอะไรยังไงเธอดูดีเขาเรียกว่าลายมีนา มีนาลายนี้เป็นลายตันเหมือนกันนะคะงอได้แบบนี้เลยนี่ทำไปเล่นไปกำแบบนี้ได้เลยแข็งแรงอีกลายหนึ่งขอแนะนำใส่ติดคอได้นะคะ ต่อไปมา2ลายคู่ดูโอนะคะลายกระดูกมังกรกลมมันกลมยังไงร้านนี้นะคะนำมาให้ดู2เวอร์ชันคือเวอร์ชันแบบหัวมังกรกระดูกมังกรกลมและหัวจรวดกระดูกมังกรกลมค่ะนะคะกระดูกมังกรกลมเป็นยังไงอ่ะซอพาไปดูนะคะ detail ของเขานี่ค่ะจะมีความถักทอคล้ายๆกระดูกมังกรเหลี่ยมแต่มันจะถักทอเป็นทรงกลมนะคะตัวงาน detail สวยเป็นลายกึ่งตันนะคะกึ่งตันนะมีทั้งหัวจรวดและหัวมังกรนะคะรับสิทธิพิเศษเสาร์อาทิตย์นี้ส่วนลด 10-15% นะคะ 10-15% ค่ะใครมาจัดได้เลยนะคะเบนเมื่อกี้น้ำหนัก3บอค่ะน้ำหนัก3บอน้ำหนัก3บอนะคะน้ำหนัก3บอนะแต่ถ้าถามว่านี่ซอย้ำอีกครั้งนะว่าเจ้าของร้านทองที่มาซื้อกับซอวันนี้เขาบอกว่าไอ้พวก3องค์5องค์เขาว่า 2,000 กว่าบาทต่อบาทนะคะแล้วจะมาเจอลายแปลกๆแบบนี้นะคุณไม่โดนฟันไปบาทละ 2,500 2,600 เลยเหรอนะคะนะซอบอกเลยว่าเอากำไรแต่เอากำไรที่ว่าซอเลี้ยงลูกน้องได้ซออยู่ได้แล้วลูกค้าโอเคนะไปที่ไหนคุณไปต่างจังหวัดลายไหนพวกนี้ไม่มีแน่นอนคุณไปรอสั่งเลย2เดือนนะคะลายนี้คือค่าแรงที่แพงที่สุดนะคะเกร็ดมังกรนะคะเกร็ดมังกรนะจะมีความเป็นประกายแวววาวถักทอถี่ละเอียดนะคะแน่นนะคะไม่แน่นเฟิร์นแน่นแบบถี่ละเอียดเลยจะมีความโค้งงอได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะใส่ขึ้นคอแล้วสวยมากลายนี้นะมันขายดีจนขนาดที่ว่าซอทำเวอร์ชันมาแบบห้อยได้3องค์หน้าแล้วก็เป็นเวอร์ชันที่มีห่วงด้านหลังตรงเนี้ย มาเสริมอีกมาเสริมตรงนี้อีกมาเสริมตรงนี้อีกเห็นไหมคะมาเสริมตรงนี้อีกนะมี4องค์ด้วยนะคะนะ